สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านครับ ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกับทุกท่านอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มา ช่วงบรรยากาศ แดดร่มลมตกนะฮะ หลังจากให้ อาหารนักกีฬาเสร็จก็ พอมีเวลาอยู่บ้างก็มาพูดมาคุยมาเจอกับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะนำประสบการณ์นะฮะที่ได้ ทำมานะครับ มาเล่าสู่ทุกท่านได้ฟังกันนะฮะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ สิ่งที่เล่ามาก็ อาจจะยังพอเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านได้บ้างนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับ หากคิดว่าเป็นประโยชน์ก็นำไปปรับใช้ดูนะครับ อาจจะไม่เป๊ะๆนะฮะเหมือนที่ผมเล่า ก็สิ่งไหนที่ คิดว่าดี มีสาระมีประโยชน์ก็เก็บเกี่ยวไปนะครับนำไปปรับใช้ในซุ้มในฟาร์ม หากว่ายังไม่ใช่ก็ ให้ปล่อยผ่านไปกันแล้วกันนะฮะ เผื่อยังคนที่ ยังคิดหาหนทางนะครับ ที่จะ ดูแลนักกีฬาเราเนี่ยนะฮะ ยังไม่ทราบนะครับ ก็ ขออนุญาตเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องของ ประสบการณ์ที่จะเล่าให้ฟัง ต่อจากนี้ไปก็คือเรื่องของการดูแล หลังชนนะครับ หรือว่า ดูแลหลังจากการแข่งขัน นะ พี่น้องครับ เราไม่อาจปฏิเสธได้เลยนะครับ ว่าหลังจากการแข่งขัน นักกีฬาของเรานะครับ เรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส นะครับ แล้วแต่คู่ต่อสู้พูดง่ายๆว่างั้นนะฮะ บางทีก็อาจจะ ชนะเร็วก็บาดเจ็บไม่เยอะ บางตัวก็ ชนะช้าหน่อยก็อาจจะบาดเจ็บ เยอะกว่ากันหรืออาจจะ ยกกันมาอย่างนี้นะฮะก็มีการบาดเจ็บทั้งคู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่ ก้องเจริญฟาร์มเนี่ยนะครับ ก็จะแยกเป็นสองส่วนนะฮะแยกเป็นสองส่วนก็คือจะดูเรื่องของการบาดเจ็บมาก กับการบาดเจ็บน้อยนะครับ ของนักกีฬาเรา ผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะเหมือนกันนะครับ ก็จะต้องดูเรื่องอาการบาดเจ็บมีมากน้อยขนาดไหน หาก อาการบาดเจ็บน้อยนะครับ การดูแลรักษาก็จะง่ายขึ้นนะครับ ในเบื้องต้นหลังจาก ออกจากสนามมาเนี่ยนะครับ หลังจากการแข่งขันมาเนี่ยนะครับ ก้องเจริญฟาร์มก็จะ ใช้พวกวัสลีนรักษาแผลนะครับ ใช้พวกวัสลีน ใช้พวกยาเหลืองก็ได้นะฮะ ส่วนวัสลีนนะครับ ก็จะมีขายตาม ร้านขายอาหาร Kaichon นะฮะหรือยา Kaichon ทั่วไปนะครับ เอาพวกนี้ ป้ายทานะครับ บริเวณ หน้า นะครับ บริเวณหน้าที่เป็นแผลบางนะครับ จะป้องกันอาการอักเสบแล้วก็ป้องกันอาการผิวตึง ของหน้านักกีฬาเราได้นะครับ เพราะว่านักกีฬาเราเนี่ยส่วนมาก บาดเจ็บภายนอกที่มองเห็นได้ชัดเลยก็คือบริเวณแผลใบหน้านะครับ ซึ่งจะทำให้มี การตกสะเก็ดมีอาการตึงนะครับ บางทีก็ ทำให้ตาปิด ลืมตาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราทาพวกวัสลีนพวกนี้ก็จะช่วยให้ ผิวบริเวณหน้านะครับ ที่เป็นแผลภายนอกเนี่ย ไม่ตึงนะครับ ไม่ตึงนะฮะ ไม่กร้านไม่ตึงนะครับ แล้วก็แผลก็จะ หายเร็วนะครับ ส่วน อาการบาดเจ็บภายในนะครับ หากบาดเจ็บน้อยนะครับ ที่ก้องเจริญฟาร์มก็จะใช้พวก ยา แก้ฟกช้ำ ยาจีนแก้ฟกช้ำนะครับ ยาแก้ฟกช้ำนะฮะตามร้านขายยาทั่วไปซึ่งเป็นยาลูกกลอนนะครับ นะฮะเป็นยาพวกลูกกลอนนะ เม็ดโตๆหน่อยนะครับ ซึ่งก็สามารถถามซื้อตาม ร้านขายยา ทั่วไปนะครับเป็นยาคนนะครับ นะ เป็นยาลูกกลอนนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะเป็นยาจีนแต่ น่าจะเป็นยาไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ส่วนมากแล้วจะชื่อออกไปทางจีนหน่อยนะฮะพวกนี้นะฮะ นำมานะครับ แล้วก็มา ให้กินนะฮะก็ครั้งละประมาณ เล็กกว่า นิ้วมือนิ้วก้อยเราก็ได้นะครับ นะฮะบีให้กินนะครับ สัก2 วันถึง3 วันพวกยานี้นะฮะจะรักษาอาการ บาดเจ็บอาการช้ำภายในเนี่ยได้ดีมาก นะครับ เป็นยาที่ใช้กับคนเรานะครับแก้อาการฟกช้ำตกต้นไม้ถูกตีถูกต่อยพวกนี้ อาจจะใช้ได้ดีนะครับนำมาใช้ในนักกีฬาของเราก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ให้กินในปริมาณที่น้อยนะครับ จะมีขายตาม ร้าน ขายยาทั่วไปนะฮะซึ่งเป็นยาของคนนะครับ แต่ว่าตามร้านขายยาไก่เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะบางที่อาจจะมีนะครับพวกนี้นะฮะก็ไม่ขอเอ่ยนามก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า อาจจะไปกระทบนะในส่วนของการไปละเมิด นะฮะก็จะทำให้ ช่องของเรานะอาจจะ ปลิวได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นยาแก้ฟกช้ำนะครับ ซึ่งเป็นยาลูกกลอน นะแกะกล่องไปเนี่ยก็จะข้างในเนี่ยจะห่อเทียนเอาไว้นะครับ อาจจะมีเม็ดหนึ่งหรือ4 เม็ด6 เม็ดอย่างนี้ก็มีนะฮะแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ จะห่อเทียนเอาไว้นะแกะเทียนออกก็จะมีพลาสติกหุ้ม นะครับ ออกสีดำๆเป็นยาลูกกลอนนะฮะ เอามาก็มาตัด มาหั่นหรือมาบินะฮะ ก้อนเล็กๆนะครับเล็กเท่านิ้วก้อยปลายนิ้วก้อยหรือเล็กกว่านิ้วก้อยก็ได้นะฮะป้อนให้กิน 2-3 วันพวกยาพวกนี้นะจะช่วยได้อาการฟื้น ได้ดีมากนะครับแก้ฟกช้ำนะฮะ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยหลังจากชนมานะครับ หลังจากแข่งขันมาเนี่ย ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon ลูกทุ่งนะไก่ชนคนลูกทุ่งนะครับจะ ประคบ ร้อนนะครับ หรือว่าประคบอุ่นนะจะใช้กระเบื้องก็ได้นะฮะจะใช้พวกน้ำอุ่นน้ำต้มสมุนไพรพวกนี้นะฮะ เช็ดนะครับในช่วงเช้านะครับเช็ดประคบตาม ใบหน้านะครับตามลำคอตามลำตัวนะครับเช็ดไปทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ นะตรงไหนที่มีอาการบาดเจ็บ อาจจะช้ำ นะ ช้ำเลือดช้ำ หนองมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเช็ดนะครับ เช็ดเพื่อให้บริเวณที่ ช้ำมาฟกช้ำมาเนี่ยอาจจะออกเป็นสีเขียวสีแดงอะไรก็แล้วแต่นะฟกช้ำเลือดมา นะครับใช้ ร้อนประคบ นะครับ 3-7 วันนะฮะ ให้ทำประมาณ 3-7 วันเพราะว่า ทางซุ้มบางฟาร์มนะครับจะเลี้ยงน้ำเย็นเนี่ย พอเราเลี้ยงน้ำเย็นนะครับ พอหลังจากการแข่งขันมาเนี่ยแต่เราประคบน้ำเย็นนะครับบางทีก็ น้ำเย็นก็ยังทำให้อาการฟกช้ำ นะฮะ หรืออาการบวมอาการเขียวต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ อาจจะ ยังช่วยไม่ได้นะฮะจะต้องประคบอุ่นประคบร้อนนะครับเหมือนโบราณโบราณเราสอนมานะครับ นะฮะหากมีอาการฟกช้ำนะครับตามแข้งตามขาตามร่างกายอะไรต่างๆนะ ครับโบราณโบราณเราสอนมาก็คือ จะประคบอุ่นนะครับ จะช่วยได้ดีนะฮะ ก็ ที่ซุ้มก็จะทำแบบนี้นะครับตลอดแล้วก็ที่ซุ้มเนี่ยส่วนมากจะเลี้ยงน้ำอุ่นนะครับ ไม่ค่อยได้เลี้ยงน้ำเย็นก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการ ประคบ ร้อนหรือว่าประคบอุ่นนะครับหาก ฟาร์มใดที่เลี้ยงน้ำเย็นนะฮะหลังจากการแข่งขันมาก็ ประคบอุ่นเข้าช่วยนะครับ จะทำให้คลายเส้นนะฮะ ของนักกีฬาเรานะครับ อาการบาดเจ็บอาการตึงอาการ กล้ามเนื้อฉีกขาดพวกนี้นะครับก็ สามารถเอาอุ่น มาประคบช่วยได้นะครับ ก็ลองทำดูนะส่วนถ้ากรณีของการแข่งขันมาเนี่ยถ้าบาดเจ็บ มากนะครับ อาจจะยกกันมาหรือไม่ก็อาจจะ ชนะคู่ต่อสู้มา หลายๆอันอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือชนะมาไม่กี่อันก็แล้วแต่ หากคู่ต่อสู้ที่ มีความเก่งกาจและเบียดกันมาอย่างนี้นะทำให้รับบาดเจ็บเยอะๆเนี่ยนะครับ ใน ในก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนี่ก็จะใช้ยาฉีดช่วยนะครับ ใช้ยาฉีดช่วยก็คือพวก ยาแก้ พวกแก้อักเสบ ต่างๆซึ่งมีขายตามร้าน ขายยา Kaichon นะฮะ ซึ่งก็มีนะครับยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ท่านจะเลือกใช้ก็แล้วกันนะฮะ ถามดูนะครับผมเชื่อแน่ว่าทุกท่านคงรู้จัก นะครับ เหตุใดถึงต้องใช้ยาฉีดช่วยนะฮะแล้วก็ยาฉีดช่วยเนี่ย มีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหน นะครับ ก็จะตอบตรงนี้เลยว่า มีความจำเป็นในบางกรณีเท่านั้นนะครับก็คือถ้าบาดเจ็บมาก นะครับ ยาตัวนี้ก็จะเข้าไป ช่วยในเรื่องของการรักษาแผล จะเป็นแผลภายนอก ก็ดีหรือว่าแผลภายในที่เรามองไม่เห็นนะฮะ ยาตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วย กรณีที่บาดเจ็บเยอะนะครับถึงจะต้องใช้นะครับ ที่ซุ้ม ถ้ากรณีของบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะเราจะไม่ใช้นะฮะเราจะไม่ใช้นะครับ ฉีด พวกยานี้ช่วยนะครับคือฉีดในช่วง อาจจะกลับมาจาก แข่งขันนะครับในช่วง กลางคืนก่อน จะนำนักกีฬาเราเข้านอน ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะ ลุกตื่นตอนเช้าอีกวันนึงนะครับฉีดตอนเช้า ก็ได้เช่นกันนะครับแต่การฉีดยาก็ จะไม่ฉีดบ่อยนะครับจะไม่ฉีดติดต่อกันนะครับจะฉีดดูอาการสักเข็มหนึ่ง ถ้าอาการดีขึ้นนะครับเข็มต่อไปก็ไม่จำเป็นต้องฉีดหาอาการยังไม่ดีนะครับอาจจะ 2-3 วันก็ จะฉีดอีกเข็มหนึ่งนะครับประมาณครึ่งซีซีนะครับฉีด แล้วก็จะให้กินพวกยาลูกกลอนยาแก้ฟกช้ำ ยาจีนนะครับยาแก้ฟกช้ำนะฮะอาจจะเป็นยาคนไทย ทำนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะตามร้านขายยามีขายนะครับก็ลองถามดูนะฮะ เอามาใช้ ยาพวกนี้ก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็ปฏิบัติเหมือนกันนี่แหละฮะ เหมือนกันนะครับประคบ อุ่น ประคบอุ่นประคบร้อนนะครับจะเป็นกระเบื้องก็ได้จะเป็นน้ำอุ่นน้ำสมุนไพรก็ได้นะครับเพื่อให้คลายเส้น ไก่ก็จะ ฟื้นตัวเร็วนักกีฬาเราจะฟื้นตัวเร็ว ทีนี้มาดูเรื่องของอาหารนะครับ อาหารที่เราจะให้นักกีฬาของเราหลังจากการแข่งขันมาเนี่ย ได้ กินนี่นะครับ วันถัดไปตื่นตอนเช้ามานะครับเราจะให้อาหารอ่อนนะครับ อาจจะเป็นข้าวสุกก็ได้นะครับง่ายๆเลยนะฮะข้าวสุกนะครับข้าวสุกก็แช่น้ำหน่อยนะครับ ใส่แช่น้ำพอมันมาดนะครับหรือว่า อาจจะน้ำเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับซาวๆกับน้ำนะครับ อาจจะใส่กระบอกนะกระบอกที่เป็นกระบอกอาหาร เอาน้ำใส่ นะครับแล้วก็ซาวๆให้ เขากินนะครับกินทั้งน้ำกินทั้งข้าวไปนั่นก็ไม่เป็นไร หาก หากทุกท่านมี หัวอาหารก็ให้กินพวกหัวอาหารก็ได้นะฮะพวกอาหารอ่อนหัวอาหารก็ได้นะครับเพราะว่าพวกนี้นี่จะย่อยเร็ว นะครับหัวอาหารก็ย่อยเร็วนะครับเพราะว่าจากการต่อสู้มานะจากการเหน็ดเหนื่อยจากการอาการบาดเจ็บนะครับอาจจะ ทำให้ระบบย่อยอาหารนะครับของนักกีฬาของเราเนี่ย อาจจะ ทำงานลำบากนะครับ อาทิเช่นบาดเจ็บมาเยอะๆระบบย่อยอาหารภายในนะครับอาจจะกระทบกระเทือนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะมากน้อยก็แล้วแต่นะครับควรจะให้อาหารอ่อน นะฮะสัก 2-3 วันดูอาการย่อยของนักกีฬาเราเป็นหลักนะครับหากบาดเจ็บไม่เยอะ2 วัน 3 วันแรกถ้าเขาสามารถย่อยได้ดีก็สามารถให้ข้าวเปลือกได้นะครับ หากบาดเจ็บมาเยอะเนี่ยก็ควรที่จะ ให้อาหารอ่อนเป็นพวก ข้าวสุก นะครับ ข้าวสวยนะฮะแช่น้ำนะครับสาวน้ำนี่แหละ หรือไม่ก็ให้หัวอาหารก็ได้นะครับหัวอาหารจะเป็นแบบไหนก็ได้นะหัวอาหารพวก หัวอาหาร Kaichon ก็ได้หัวอาหารลูกไก่ก็ได้นะครับยิ่งหัวอาหารลูกไก่ แรกเกิดยิ่งจะย่อยได้เร็วนะครับก็ไม่เป็นไรนะหัวอาหาร ลูกไก่ แรกเกิดเนี่ยนะจะมีโปรตีนสูงนะครับ จะทำให้ ร่างกายของนักกีฬาเราสามารถได้รับโปรตีน ได้เร็วขึ้นนะครับสามารถฟื้นฟู ร่างกาย ได้เร็วนะครับ จากการที่ ใช้พลังงานจากการต่อสู้เยอะนะครับก็เราสามารถให้ได้เลยนะครับ เป็นหัวอาหารของ ลูกไก่แรกเกิด ผมใช้หัวอาหารลูกไก่เนื้อนะครับเพราะว่า จะมีโปรตีนสูงนะครับแล้วก็ จะทำให้ ระบบย่อยนะครับของนักกีฬาของเราเนี่ยสามารถย่อยได้ง่าย ก็เราไปทำดูนะครับ เราไม่ได้ให้กินไปตลอดยาวเลยนะครับอาจจะ กินแต่พอ ถ้าระบบย่อยของเขาได้ดีขึ้นนะ เราก็จะหยุดให้นะครับ อาจจะ2 วัน 3 วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็แล้วแต่การบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนก็ดูเอานะฮะดูเอา ปรับใช้ให้สังเกต อาการบาดเจ็บของนักกีฬาเรา เป็นสำคัญนะครับนี่ก็คือหลักๆของการดูแลนะฮะการฟื้นฟูนะครับการบาดเจ็บหลังจากการแข่งขันมานะฮะ ผมก็จะปฏิบัติอย่างนี้นะครับ ทุกครั้ง หรือทุกเคสแม้แต่ การนวมไก่ใหม่ก็ดีนะครับการนวมไก่ใหม่หรือว่าการปล้ำไก่ใหม่นี่นะฮะที่ เปิดปาก ปล่อยปากให้ ต่อสู้กันนี่นะครับหลังจากนั้นก็ถ้ามีการบาดเจ็บก็จะปฏิบัติอย่างนี้นะครับเหมือนกับการเลี้ยงดู ไก่นักกีฬาที่ทำการแข่งขันจากสนามมายังไงอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะฮะ จะสามารถช่วยนักกีฬาของเราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับนะฮะ ทำมาอย่างนี้นะครับ ก็เลยอยากจะนำ เรื่องราวนี้นะฮะมาเล่าสู่ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ พี่น้องท่านอื่นนะฮะที่ เลี้ยงนักกีฬาทำการแข่งขันเสร็จ ท่าน ปฏิบัติอย่างไรบ้างนะฮะทำอย่างไรให้นักกีฬาของเราเนี่ย ฟื้นตัวได้เร็วนะฮะหายจากการบาดเจ็บได้เร็วก็ เม้นมาหน่อยก็ได้นะครับ ข้างล่างนะครับ อาจจะพอเป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ของเรานะครับได้ทราบกัน ท่านที่เป็นมือใหม่ก็ จะได้รู้นะฮะหลังจากแข่งขันมาก็จะได้ปฏิบัติถูก นะครับ อาจจะเป็นวิทยาทานนะครับ ให้กับ เพื่อนพ้องน้องพี่เรานะฮะ ทำให้วงการ กีฬาของเรานะครับ ได้อยู่ ไปอีกตราบนานเท่านานนะครับ แล้วก็คือ เรื่องราวดีๆนะจากก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะนำมาเล่าสู่ทุกท่านฟังนะครับ EP หน้าก็จะนำสาระดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์มาเล่าสู่ทุกท่านฟังเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับสำหรับ EP นี้ ก็ลำลาพาจากขอทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ